ผีแดงกูรูวันนี้เสนอตอน เจ็ด นักเตะของปีศาจแดงที่ยิงเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีก ต่อให้ทีมของคุณนั้นจะมีกองหน้าที่แข็งแกร่งขนาดไหน กองกลางที่ killer pass ได้โหดขนาดไหน แต่ไม่มีตัวจบสกอร์ที่เฉียบคม หรือผู้เล่นที่สามารถยิงประตูให้ทีมชนะได้ ทุกอย่างมันก็จะไร้ความหมายทันที ทีมก็จะไม่สามารถชนะคู่แข่งได้ และก็จะปราศจากถ้วยแชมป์ใดๆสักใบ ดังนั้นเราจะมาบอกรายชื่อผู้เล่นที่ยิงเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกของ manchester united โดยจอมทำประตูเหล่านั้นมีส่วนช่วยให้แมนยูยิงใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ เจ็ด คริสเตียโน โรนัลโด จอมสับแห่งปีศาจแดง ก็อย่างที่ใครหลายคนรู้ๆกัน ในเรื่องความสามารถของเจ้าตัวนั้นเขาคือที่สุด เขาเป็นสุดยอดผู้เล่นที่การันตีด้วยถ้วยรางวัลบัลลงดอร์ห้าสมัย สำหรับโรนัลโดที่ย้ายมาแมนยูในช่วงแรกๆ เขาเป็นแค่เด็กขี้โชว์และอวดดี แต่ด้วยการฝึกอบรมของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เขาก็ได้เปลี่ยนจากเด็กอวดดีให้กลายเป็นสุดยอดผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งในวงการฟุตบอล โดยเจ้าตัวถล่มไปถึง แปดสิบสี่ ประตู อันดับที่ หก โอเล่ กุนนาร์ โซชา เพชฌฆาตหน้าทารก สำหรับ super sub ตัวนี้คือตัวพลิกเกมของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเลยก็ว่าได้ ถ้าเจ้าตัวต้องนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองเมื่อไหร่ โซชาจะเก็บความคับแค้นใจเอาไว้และระเบิดมันใส่ประตูคู่แข่งโดยไม่สนอะไรทั้งนั้น โดยเจ้าตัวยิงไปถึง เก้าสิบเอ็ด ประตู อันดับที่ ห้า แอนดี้โค ครึ่งหนึ่งของคู่หูนินการ สุดยอดดาวยิงของปีศาจแดงคนนี้ ไล่ล่าความสำเร็จมามากมาย มาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้อย่างไม่ขาดสาย โดยสถิติเฉลี่ยสุดโหดของเจ้าตัวก็คือ ยิงประตูทุกๆ สอง เกม เป็นค่าสถิติสุดโหดที่หาดาวยิงผีคนไหนมาเปรียบเทียบได้ ยิ่งถ้าโคได้จับคู่กับสุดยอดคู่หูคู่ฮาของเขาอย่างดไวท์ ยอร์กเมื่อไหร่ก็ตาม ทีมฝ่ายตรงข้ามต้องเตรียมพบกับความพ่ายแพ้ได้เลย โดยเจ้าตัวยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไปถึง เก้าสิบสี่ ประตู อันดับที่ สี่ รุดฟานิเตอร์ลอย เพชฌฆาตหน้าอาชา สำหรับพี่ม้าของเรานั้น คือดาวยิงตัวเก่งของทีมปีศาจแดงในยุค สองพัน เขาคือเครื่องจักรถล่มประตูของแท้ แค่คุณส่งบอลหรือวางตัวให้เขาในกรอบเขตโทษได้เมื่อไหร่ เขาก็จะผลิตสกอร์มาให้ทีมเอง สำหรับรุดฟานิเตอร์ลอย ยิงไปทั้งหมด เก้าสิบห้า ประตู อันดับที่ สาม พอล สโค ไอหนุ่มหัวเพลิง สำหรับสโคซี่นั้น มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เจ้าตัวถูกยกย่องจากเหล่าตำนานผู้เล่นกองกลางอย่าง ชาบี้ ซีดาน อิเนสตา บาสโคนั้นคือมิดฟิลด์ที่เก่งกาจที่สุดคนหนึ่ง ที่หลายๆคนอยากทำได้แบบเขาทั้งนั้น สำหรับสโค เขาคือ one man club ตัวจริงของปีศาจแดง หัวใจของเขาอุทิศให้สโมสรแห่งนี้แห่งเดียวเท่านั้น โดยเจ้าตัวยิงไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ประตู อันดับที่ สอง ไรอัน กิก ปีกพ่อมดแห่งปีศาจแดง ไรอัน กิกนั้นคือเด็กปั้นของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เขาจงรักภักดีและรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนาน ทั้งยังเป็นจอมสร้างและทำลายสถิติต่างๆ อย่างลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเยอะที่สุด และแอสซิสต์เยอะที่สุด โดยทั้งนี้เจ้าตัวยิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกไปถึง หนึ่งร้อยเก้า ประตู และอันดับที่ หนึ่ง เวนรูนี่ สุกรโลกัน เขาย้ายมาจากเอเวอร์ตันเข้าสู่ manchester united ฤดูกาล สองพันสี่ ด้วยค่าตัว ยี่สิบห้าจุดหก ล้านปอนด์ สำหรับรูนี่ เขาคือกองหน้าตัวจบสกอร์ที่สำคัญที่สุดในยุคหนึ่งของ manchester united การันตีได้จากตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดประจำสโมสร และเจ้าตัวยิงในศึกพรีเมียร์ลีกไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประตู ก็จบกันไปแล้วสำหรับ เจ็ด นักเตะผีแดงที่ยิงเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีก และคุณผู้ชมมีดาวยิงผีแดงคนไหนในดวงใจก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย สำหรับคลิปนี้กระผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Where you I will be.